ณ ร้านของโย แก้วตาเอานี่ไปใส่นะ โยยื่นผ้ากันเปื้อนให้ และสอนงานคร่าวๆ แก้วตาเริ่มเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าคนแรก และผ่านไปด้วยดี จนมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งเข้ามา พี่โย นั่นน่าจะเป็นลูกค้าใหม่ ไม่เคยเห็นหน้าเลย ดูดิบๆเถื่อนๆยังไงก็ไม่รู้ ไม่ต้องกลัว มีลูกค้าคนอื่นอีกตั้งหลายคน ค่ะพี่โย โยเจอลูกค้าแบบนี้บ่อยไหมคะ แก้วตาเอ่ยถาม ก็ไม่ค่อยนะคะ แก้วตาเอานี่ไปเสิร์ฟโต๊ะนั้นนะ เดี๋ยวลูกค้ารายนี้โยจัดการเอง แก้วตาเอาอาหารไปเสิร์ฟโต๊ะข้างๆคนกลุ่มนั้น ในระหว่างที่เดินออกมา คนกลุ่มนั้นแอบแตะอ่างแก้วตา ด้วยความตกใจ เธอจึงตบไปที่หน้าคนนั้นแบบไม่รู้ตัว นี่น้องเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกล้าทำแบบนี้กับพี่เหรอ เด็กเสิร์ฟแล้วทำไมคะ พี่ไม่ควรทำแบบนี้ไม่ว่าใครทั้งนั้น อ้าวน้อง น้องนี่สวยใช้ได้ พี่จะไม่โกรธแล้วกัน มาเป็นเด็กพี่นะ อยากได้เท่าไหร่ว่ามา เขาพูดพร้อมหยิบเงินออกมาปึกหนึ่ง ว่าไงน้องอยากได้ไหมล่ะ แก้วตาหยิบเงินขึ้นมาและโยนขึ้นจนปลิวว่อนไปทั่วทั้งร้าน นี่แก เขาง้างมือกำลังจะตบแก้วตา แต่โยนั้นเข้ามาบังไว้ทัน ทำให้โยนั้นโดนเข้าเต็มๆ โย แก้วตาตกใจมาก จึงรีบโทรเรียกลูกน้องมา ไม่กี่นาทีก็มาถึง มีอะไรครับคุณหนู เอาพวกมันไปส่งตำรวจซะ คนพวกนี้ไม่ควรมีอยู่ในสังคม ครับคุณหนู โยนั่งก่อนนะ เจ็บมากไหม แก้วตาขอโทษนะที่ก่อเรื่อง แก้วตาไม่ผิดหรอก คนพวกนั้นต่างหากที่ผิด มาทำแบบนี้กับแก้วตาได้ไง แก้วตาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีไม่น้อยเลย ว่าแต่ แก้วตาเป็นใครหรอ คงไม่ใช่นักธุรกิจธรรมดาแน่ เออ ถ้าบอกไปแล้ว โยจะเลิกคุยกับแก้วตาไหม ก็บอกมาก่อนสิ ไม่ โยต้องรับปากก่อน โอเค โยรับปาก แก้วตาจึงยื่นรูปคุณพ่อให้ดู โห ทำไมคุณแก้วตาไม่บอกตั้งแต่แรกคะ โยลุกขึ้นและก้มลงขอโทษ ขอโทษนะ ที่ให้คุณแก้วตามาทำอะไรแบบนี้ โยอย่าทำตัวห่างเหินแบบนั้นได้ไหม ที่แก้วตาทำ เพราะอยากอยู่ใกล้ๆโยนะ แต่ ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น แก้วตาไม่สนเรื่องฐานะ โยรู้ไหม แก้วตาชอบโยมาเป็นปีแล้วนะ ทำไมถึงชอบโยล่ะคะ โยไม่มีอะไรพิเศษเลย โยอาจจะมองตัวเองแบบนั้น แต่แก้วตามองว่าโยคือคนพิเศษ แต่โยมองว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ ทั้งเพศ ทั้งฐานะ เดี๋ยวตระกูลคุณแก้วตาเสื่อมเอานะคะ โยอย่าคิดแบบนั้นสิคะ แก้วตาไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เปิดใจให้แก้วตานะ ขอโทษนะ โยพูดและไปหลังร้าน ทำไมพี่โยพูดแบบนั้นล่ะ พี่คิดดีแล้ว วันต่อมา แก้วตามาทานอาหารที่ร้านโย เธอหวังแค่ได้เห็นหน้าก็พอใจ สวัสดีค่ะคุณแก้วตา โยไม่อยู่หรอ เออ พี่โยไปแล้วค่ะ ไปไหนคะ พี่เขาไม่ได้บอกไว้น่ะ นี่ร้านที่โยรักเลยนะ ไม่ได้โกหกใช่ไหม ค่ะ พี่โยบอกแค่ว่าจะไปพักผ่อน ให้ดูแลร้านให้สักพัก แก้วตาเสียใจมากที่ทำให้เป็นแบบนี้ ณ บ้านของแก้วตา เป็นอะไรนะลูก พ่อเห็นลูกหน้างอมาตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้เป็นไรค่ะคุณพ่อ หลายวันผ่านไป แก้วตายังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น เธอรู้สึกผิดที่ทำให้ยูต้องทิ้งร้านที่ตัวเองรักไป แก้วตา พ่อไม่สบายใจนะ ที่เห็นลูกไม่มีความสุขแบบนี้ มีอะไรจะบอกพ่อไหม ลูกพูดได้เหรอคะ ได้สิลูก พ่อยอมหนูแล้ว พ่อทนดูหนูไม่มีความสุขแบบนี้ไม่ได้ หนูชอบคนคนหนึ่งค่ะพ่อ แต่เขาฐานะต่างจากเราเกินไป ทำให้เขาไม่กล้าที่จะคบกับหนู แถมเขายังหลบหน้าหนูอีก ไม่เป็นไรนะลูกพ่อ ลูกคงชอบเขามาก พ่อไม่เคยเห็นหนูเป็นแบบนี้มาก่อน ถ้าพ่อเจอเขา พ่อจะช่วยพูดให้นะ จริงเหรอคะพ่อ จริงสิลูก ไหนขอพ่อดูรูปหน่อยสิ นี่ค่ะ น่ารักไม่เบานะเนี่ย สัญญากับพ่อได้ไหม ว่าจะไม่หน้างอแบบนี้อีก ได้ค่ะพ่อ เธอโล่งใจมาก อย่างน้อยพ่อของเธอก็ยอมรับแล้ว ณ บ้านของใบไผ่ วินนี่เตรียมเก็บข้าวของเพื่อกลับไปอยู่คอนโด ฉันขอโทษนะ ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ ฉันหวังว่าวันหนึ่งทุกคนคงเข้าใจ ใบไผ่ไปส่งวินนี่ที่คอนโด และค้างด้วยกันที่นั่น ส่วนพ่อของแก้วตา ก็จ้างนักสืบออกตามหาโย หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ก็ได้ทราบข่าวว่าโยอยู่ต่างประเทศ ลูกจะเอายังไงต่อ จะไปหาโยไหม คงไม่อะค่ะพ่อ แค่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ก็เพียงพอแล้ว สองปีผ่านไป มีนักธุรกิจสาวหน้าใหม่ มาถือหุ้นกับบริษัทของพ่อแก้วตา เธอดูมั่นใจ ฉะฉานและฉลาดมาก เมื่อมองไปมองมาก็รู้ว่าคือโย คนที่แก้วตาตั้งตารอมานาน คุณคือโยใช่ไหมครับ รู้จักโยด้วยเหรอคะ รู้จักสิ ลูกสาวผมเล่าให้ฟังหมดแล้ว เธอตั้งหน้าตั้งตารอคุณมาตลอดเลยนะ แล้ว ไม่ว่าอะไรเหรอคะ จะว่าอะไรล่ะ ผมก็ไม่ได้อยากเห็นลูกสาวผมทุกข์ใจนะ ว่าแต่คุณคิดกับลูกสาวผมยังไง ณ ร้านอาหารของโย แก้วตาก็ไปทานอาหารที่ร้านตามปกติ อาหารมาแล้วค่ะ อืม ฉันยังไม่ได้สั่งเลยนะ แก้วตาพูดและเงยหน้าขึ้น ปรากฏว่าคนที่มาเสิร์ฟนั้นคือโย โย มาแล้วเหรอ แก้วตาคิดถึงโยมากเลยรู้ไหม โยก็คิดถึงแก้วตานะ แต่โยไม่อยากให้แก้วตาผิดหวัง เลยไปศึกษาที่ต่างประเทศ ในระหว่างนั้นก็ทำให้โยรู้ว่ารักแก้วตามากแค่ไหน วันนั้นที่โยปฏิเสธ ทำให้โยรู้ว่ารัก และต้องการเปลี่ยนตัวเองเพื่อแก้วตา โยรักแก้วตานะ เธอพูดและคุกเข่าลง พร้อมยื่นแหวนแต่งงาน แต่งงานกันนะ จู่ๆพ่อของแก้วตาก็เดินออกมา พร้อมกับคนในร้าน ที่ตื่นเต้นไปกับเธอ แก้วตาหันไปสบตาผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นพ่อก็ได้พยักหน้า เพื่อเป็นการให้ตอบตกลง เธอยื่นมือให้อย่างเขินอาย เมื่อสวมแหวนแล้วทุกคนต่างปรบมือเพื่อแสดงความยินดี หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้คบหากันอย่างเปิดเผย เมื่อคนทางบ้านของใบไผ่ได้เห็นข่าว ก็รู้สึกยินดี ใบไผ่ เลิกงานแล้วพาวินนี่มาด้วยนะ พูดจบแม่ของเธอก็ตัดสายไป อะไรของแม่นะ เธอสงสัยแต่ก็ทำตามที่แม่เธอบอก มานั่งตรงนี้สิลูก ลูกเห็นข่าวของแก้วตาหรือยัง เห็นแล้วค่ะแม่ แม่มีอะไรล่ะคะ ลูกอยากแต่งงานหรือเปล่า ก็อยากนะคะ แต่ต้องเป็นวินนี่เท่านั้น ได้สิลูก แม่ก็เห็นว่าลูกรักกันดี แม่ไม่อยากขัดขวางแล้ว แม่พูดจริงเหรอ รักแม่ที่สุดเลย เธอเข้าไปกอดแม่ในรอบหลายปี เมื่อได้ฤกษ์งามยามดี ครอบครัวของใบไผ่ก็ไปสู่ขอวินนี่ที่บ้านนอก และได้จัดสถานที่อย่างสวยงาม และคู่ของโยและแก้วตา ก็ได้มาแต่งที่นี่ด้วย เนื่องจากเป็นเพื่อนสนิทกัน โห อลังการมากเลยแก งานแต่งของพวกเราทั้งที จะน้อยหน้าได้ไงล่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข จบแล้วนะคะ ชอบเรื่องนี้กันไหม คอมเมนต์หน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ